สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะฮะแล้วก็ วันนี้นะฮะเป็นวันที่ 12 นะฮะเดือน 11 แล้วนะครับ ก็วันนี้มีรถกระบะนะฮะสายประหยัดนะครับพามาแนะนำพามารีวิวให้ นะครับพี่ๆได้ดูนะครับกับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo นะครับ 2.7 นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินบวกกับ LPG นะฮะคันนี้ก็เป็นถังนะครับ LPG 2 ถังเลยนะครับเป็นรถปี 2011.12 นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคันนี้ซื้อสดไม่มีแวกนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับใครที่สนใจนะครับกำลังมองหารถกระบะ ไว้ใช้งานนะไว้วิ่งงานนะสายประหยัดนะคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับกับเจ้าตัว Vigo 2.7 นะครับนะปี 2011.12 เกียร์แมนนวลนะครับไมล์ใช้งานไปที่ 155,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับราคานะเราขายเพียง 165,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 165,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถหรือว่าจะซื้อสดก็มาดูรถมาทดลองขับนะต่อรองหน้างานได้เลยนะครับ นะ ก็ถ้าใครที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัววีโก้คันนี้รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัววีโก้นี้น่าสนใจยังไงนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 2.7 ลิตรนะครับได้เป็นตัวโฉมแชมป์นั่นเองนะฮะโฉมแชมป์ตัว ไฟหน้าแบบฮาโลเจนเลยนะครับแบบนี้ไฟหน้าแบบใสมากนะครับใสๆเลยอันนี้คือไฟเดิมจากโรงงานนะครับกระจังหน้าจะได้เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับตัวรถ สวยสวยจะจัดเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยหน้าหลังนะครับรถเดิมไม่มีโดนไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับนะราคา 165,000 ถือว่าแบบถูกมากนะจัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ นะได้เป็นสีขาวด้วยนะครับผม นี่นะตัวรถบางๆเลยนะครับ บางมากนะฮะนี่นะครับตัวกันชนต่างๆนะครับสวยๆนะฮะรัดด้วยกับยางไฟสโตนนะครับ นี่นะครับเป็นล้อกระทะขอบ 15 นะครับ ยางคันนี้จะได้เป็นยางปี 2016 นะในส่วนตัวยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะเพื่อนนะครับนะตัวช่วงลงช่วงล่างดูดิ นะครับเดิมเลยนะครับไม่มีจมน้ำไม่มีแบบสนิมเลยนะครับรถแบบดูแลได้ดีมากนะคนเก่าดูแลได้ดีมากนะกระจกด้านหน้าก็จะเป็นของเดิมนะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับ นะตัวรถแบบทรงได้แล้วก็รายละเอียดในส่วนขับดีมากนะผมลองขับเมื่อกี้ขับดีมากนะครับเป็นตัวเครื่องเบนซินแล้วก็มีถังแก๊สมาให้2ถังนะครับ ดูรายละเอียดตัวรถนะครับ ผสมคัสซีนะบางๆเลยนะครับไฟท้ายไม่มีแตกรายงานนะครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นี่นะฮะ นี่นะครับผม สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับนะฝาจงฝาท้ายต่างๆนะครับเดิมๆนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวแกะให้ดูนะเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับเหมาะสำหรับแบบไปขนส่งนะครับ นี่เลยนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆนะครับสวยๆ นะสวยเลยนะครับติด liner มาให้เรียบร้อยนะครับ นะนี่นะครับผม นะฮะเข้ามาดูรถได้ที่นะครับเสรีไทย70นะครับเปิดบริการทุกวันนะตัวนี้จะเป็นถัง2ถังเลย นะครับ นี่นะฮะ ถังนี่คือตรวจสอบนะครับขนส่งเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวในส่วนตัว ถังไม่มาตรฐานนะฮะเรารับประกันให้นะครับตัวรถนะครับเรารับประกันให้90วันนะตัวเครื่องยนต์เกียร์ต่างๆนะครับให้90วันนะครับ นะฮะตัวรถสวยสวยมากนะครับสวยมากราคา165นะครับน่าดูแผงประตูต่างๆนะครับรถสวยๆไม่มีโดนมานะครับสวยๆเลยนะครับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะฮะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับแกะยาก นะครับ โอ้แกะยากมากนะครับเพื่อน นะตะคงตะเข็บต่างๆเดิมๆนะฮะการันตีนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ ดูนะฮะด้านหลังภายในนะครับเบาะก็ ยังสวยเลยนะครับไม่มีแตกรายงานนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับไมล์155,338 กิโลนะครับเกียร์แมนนวลนะครับเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ติดทุกอย่างนะครับแอร์นะครับเย็น นะสวยๆเลยนะครับภายในก็สะอาดนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ พาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ใครสนใจด่วนนะครับนานๆจะเข้ามานะสำหรับตัววีโก้นะครับแชมป์นะเครื่องยนต์เบนซิน นะดูนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลย นี่นะฮะสวยๆละเอียดห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับตัวกงตัวแก้มนะครับคางลงข้างหน้านะครับเห็นไหม ชัดเจนนะครับน็อตไม่ขยับเลย นะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ นี่นะฮะเครื่องเงียบมากไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับ นี่ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับสวยๆนะครับตัวรถปี 2011 นะครับจด12นะตัวเครื่องยนต์ 2TR นะครับสติ๊กเกอร์จะอยู่ครบ นี่เลยนะครับแผ่นตัวฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับตอนนี้มีเข้ามาแล้วมีคันเดียวด้วยนะครับเป็นโฉมแชมป์ 165,000 บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับก็ฝากด้วยใครสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับกับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo Single Cab ตอนเดียวนะฮะเครื่องยนต์เบนซินกับ LPG นะครับมีถังแก๊ส 2 ถังเลยนะครับ ปี 2011 นะครับนะสนใจโทรจองล็อกรถไว้ก่อนได้นะครับ จองเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะฝากด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ